เฮหนักสองค่ายยักษ์ใหญ่จับมือกันกำลังสร้างความยิ่งใหญ่ทำแฟนๆรอชมการร่วมงานกันระหว่างสองบริษัท ล่าสุดเลยค่ะในวันที่ 27 มกราคมทาง YG Entertainment ได้ทำข้อตกลงให้บริษัทของค่ายเข้ารวมแอปพลิเคชัน wevese ซึ่งเป็นแอปมือถือและเว็บแพลตฟอร์มของ BigHit Entertainment และบริษัทลูกอย่าง BNX ที่ใช้เป็นช่องทางให้ศิลปินได้สื่อสารกับแฟนคลับ พูดคุยคอมเมนต์ต่างๆ ซึ่งทั้งสองบริษัทจะร่วมมือกันทุกด้านตั้งแต่วงการบันเทิงไปจนถึงไลฟ์สไตล์และเครือ Naver จะถ่ายโอนธุรกิจ Vlive ไปให้ BENX ที่เป็นบริษัทลูกของ BigHit Entertainment ด้วยเช่นกัน BigHit Entertainment ทุ่มทุนกว่า 60 ล้านเหรียญให้กับศิลปิน YG Entertainment เพื่อนำเสนอบน wevese BigHit บันเทิงประกาศแผนที่จะลงทุน 70 พันล้านวอน ลงทุนกับค่ายต้นสังกัด YG Entertainment ส่วนต้นสังกัดที่อยู่เบื้องหลัง BTS อย่าง BigHit Entertainment ประกาศแผนลงทุนหนึ่งในคู่แข่งที่ใหญ่ที่สุดอย่าง YG Entertainment BigHit และบริษัทในเครือ BNX จะลงทุน 30 พันล้านวอน และ 40,000 ล้านวอน ตามลำดับเข้าสู่บริษัทในเครือ YG Plus ภายใต้ข้อตกลงนี้ ซึ่งหมายความว่าแฟนๆ สามารถคาดหวังว่าศิลปินอย่าง YG Entertainment จะเข้าร่วมแอปพลิเคชัน wevese ซึ่งเป็นชุมชนที่แฟนคลับได้สื่อสารกับศิลปิน สร้างและเปิดตัวโดย BigHit Entertainment BigHit ได้กล่าวว่า เราหวังว่าจะได้รับความร่วมมือจาก YG Plus ซึ่งมีเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพในด้านต่างๆ เช่น การจัดจ่ายจำหน่ายและการผลิตสินค้า และ BigHit และ BENX ซึ่งก็มีความแข็งแกร่งในทรัพย์สินทางปัญญา และแพลตฟอร์มของศิลปิน BigHit Entertainment ยังได้ให้ความเห็นว่าเราได้เตรียมจุดเปลี่ยนใหม่สำหรับทั้งสองบริษัท ซึ่งตั้งเป้าหมายที่จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในสาขาของพวกเรา เราจะเติบโตไปด้วยกันผ่านความร่วมมือต่างๆ ที่จะส่งผลต่อไลฟ์สไตล์ความบันเทิงโดยรวม ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ